เฮ้ยไอ้หนุ่มเองอะแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการรับเติม Robux นะฮะราคาถูกสุดคุ้มเลยเนี่ย เริ่มตั้งแต่ rate สี่เลย แถมยังมีสต็อกเติมเพิ่มทุกวันเลยนะครับ มาใช้บริการได้เด้อ ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ Robux โคตรคุ้มอ่ะ ภูเขาไฟกลับมาระเบิดอีกครั้งนะฮะกับราวาบักนะฮะ มีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Piece Shinobi Life ทูนะฮะ แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็อต Robux บริการรับกดเพชรนะฮะใน map All Star Tower Defense นะราคาถูกสุดคุ้มเลยนะครับ แถมยังมีบริการรับกดผลต่างๆใน map Blox Fruits ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ยังมี game pass ด้วย สามารถมาใช้บริการได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปเด้อ มาใช้กันเยอะๆฮ่าแอสตามาแล้ว เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะ พี่โน้ต Channel สุดหล่อนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็คือ map ที่เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับ นั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Project Clover ทู นะครับ นี่อ่าเป็น map ที่ผู้พัฒนานะครับเขาทักแชทกูมาแล้วบอกว่านี่เลยนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยคุณโน้ตสวัสดีนะนี่เราเอาส่งเกม Black Clover ที่เขาสร้างนะครับ ซึ่งเอ่อคุณต้องการจะไปเล่นคุณต้องเสีย ห้าสิบ Robux นี่เห็นไหม เงินอีกละอ่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งกูก็งงนะครับว่าเอ้ยมันหลอกกูหรือเปล่าวะ แต่ว่าเขานะครับมีคลิปแนบมาให้กูด้วยนะครับ กูนึกว่ากูต้องเสีย ห้าสิบ Robux ฟรีแล้วก็เกมไม่มีอะไรอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าเขามีคลิปมาให้กูด้วยก็เชื่อใจได้นะ ไป let's go นะครับ ไปดูคลิปของเขากันเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ ไป โอ้ intro น่ารักมาก ลิขสิทธิ์เปล่าวะ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาดูดิเป็นไง โอ้โห ขี่ไม้กวาดได้มีเมืองนะฮะ โอเคอุ้ยโหนี่คือที่สอบเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อที่สอบเวทมนต์นะครับเออเป็น เอ่อหน่วยอัศวินเวทมนต์ซึ่งกูจะเข้าอันนี้นะครับ เพราะว่าแม่ชาบอกของเรานั้นสวยมาก ดูดิเป็นไงวะ โอ้โหแค่นะเนี่ย แบบนี้นี่น่าจะดีมากเลยนะครับ นี่เออ หน่วยรุ่งอรุณสีทองนะฮะ นี่ระบบการต่อสู้ ระบบต่อสู้เป็นไง ล้มแล้วก็ไปซ้ำได้นะฮะ โอ้เฮ้ยเกมดีนะโอเคมีตัดต้นไม้ด้วย เดี๋ยวมีการฟาร์มนะฮะ มีการ craft ด้วยนะครับ craft ของแล้วก็ตกปลาด้วย เยี่ยมมาก รอช้าไม่ได้ละ go go โอเคนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวดูดิเป็นไง continue ไปดิ เอาเมาส์กูหาย เดี๋ยว เมาส์กูหายไปไหน เมื่อกี้เมาส์กูหายนะครับ โอ้ มีการกดเริ่มเกมแล้วก็ custom ไปไป custom ก่อน ไปตกแต่งหน้าตัวละครก่อน เยี่ยม อ่า มาหน้าตกแต่งแล้วนะครับ คุณผู้ชมนี่นะฮะ ก็จะมีชุดนะครับ มีสีชุด โอ้ มีทรงผม <laughs> เคียวซูโร่สั่งเรียบร้อย แต่งตัวเสร็จแล้ว let's go อ่า นี่นะครับ และนี่คือบรรยากาศภายในเกมนะครับ คุณผู้ชมดู อ่า เกมนี้นี่คือกำลังที่จะพัฒนาอยู่เลยเอ้ย นี่มันเสียงเหยียบหญ้านี่นะเกมดีมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่หญ้ากูก็ชมเหรอวะแค่เหยียบหญ้ากูก็ให้ไปแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคะแนนเต็มหนึ่งล้าน click me เขาบอกว่าให้ click me นะครับนี่เขามีการสอนเล่นด้วยโอ้ เป็นการ combo นะครับกดเอ่อคลิกซ้ายแล้วก็อะไรต่อวะแล้วก็กด control เพื่อเป็นการวิ่งว้าวแล้วก็มีอะไรอีกวะอ๋อมี dash ด้วยกด jump บวก G เหรอโอ้เป็นการขี่ไม้กวาด jump บวก G แล้วก็มี dash ด้วยอะไรวะเนี่ยเปิดกระเป๋านะฮะกด M เพื่อเป็นการเปิดกระเป๋าก็จะมีของในกระเป๋าประมาณนี้นะครับโอ้เก็บ rune ได้เก็บเอาสมุนไพรเก็บหินได้ด้วย โอ้ถ้ามีสร้างบ้านด้วยนี่คือโอโอเคมากเลยแล้วทำไมกูว้าไปไหนเนี่ยอันนี้คือเขาให้เราไปทางนู้นนะครับเออเดี๋ยวเฮ้ยคุยกับหัวหน้ายามินะฮะโอ้ยโอ้ย ดันโซอาริกาโตเอ้ยดันโซ sorry sorry my friend ตกลงหัวหน้าหรือเพื่อนกูวะเนี่ยโอ้โหเป็นภารกิจที่เขาจะให้เราไปส่งถังเบียร์นะครับว่าแต่ที่ไหนละบักหาโอเคเห็นแล้วนะครับตรงนั้นคือเป็นจุดให้เราไปส่งนะครับแล้วนี่อะไรวะเนี่ยกูไม่รู้เก็บไปก่อนโอ้ไปเก็บกิ่งไม้ได้ด้วยกด M ดิ โอ้นี่ไงนะครับกด M มันก็จะมีนะครับบอกว่าเออเรามีอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ของในเกมก็มีประมาณนี้ มีไม้มีหินมีกิ่งไม้มีดอก clover นะครับแล้วก็มีสมุนไพรมีปลาโอ้โหปลาการ์ตูนกระโดดแล้วก็จี้นี่อ่าโอ้โห <laughs> ไม้กวาดอย่างเร็วกดกระโดดนะครับ spacebar แล้วก็ G เว้ยโอ้โหโอ้โหไม้กวาดแม่งเร็วมากเลยโอ้โหภาพนี่คือโอ้โหโคตรสวยอะเอาจริงๆนะครับภาพมันสวยมากเลยเออแล้วแต่นะครับว่าใครคิดว่าสวยไม่สวยแต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็มันก็โอ้โหมันก็สวยแล้วอะสำหรับ Roblox อะคุณผู้ชมคิดเอานะฮะ เฮ้ยมาส่งแล้วกับเจ๊ โมนาสวัสดีครับเจ๊ต่อยเจ๊ก่อนเลยนี่ไงจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่เดิมนะหาหัวหน้ายามินะครับซึ่งเกมนี้น่าจะมีหลอดเลือดกับหลอด mana เห็นไหมคือกูขี่ไม้กวาดแล้ว mana มันลดเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนั่นแหละเออนั่นหลอด mana ใครจะไปรู้กวาดล่วงตายก็ได้กู landing ก่อน landing วิวเออถึงพอดีเลยการคำนวณสุดขั้นเทพของกูนี่มันอะไรกันนี่ไหนลองคุยก่อนเออ Mission Complete นะฮะ level สอง up stat ได้บอไม่แต่รู้สึกเราจะมีกิมหัวแล้วใช่ไหม <laughs> กูจำไม่ผิดกิมมัวกูนี่น่าเป็นกิมมัวธาตุไฟนะครับเห็นไหมเออเล่มแดงเฉียกเนี่ยหัวหน้ายามิครับต่อไปนี่คือทำ quest อะไรเหรอครับหัวหน้ายามิอ่าโอเคก็ให้นายเนี่ยไปทางจุดนู้นนะอะไรประมาณนี้โอเคโอ้ let's go ตัวนี้คือกระดูกของจอมมารนะฮะกระโหลกโอ้ตัวนี้มีอ๋อนี่คือเอ่อ <laughs> หัวล้านไปแล้วมันคือจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่หนึ่งนะครับนี่เลยอ่าก็จะอยู่บนหัวจอมมารเนาะเออนะครับและในเรื่องรู้สึกว่าจะเป็นคนจริงๆด้วยไหนดูทำอะไรมาอ๋อให้เราต่อสู้กับ bandit นะฮะไหนลองดูระบบต่อสู้อืมอืมอืมเออเออล้มล้มแล้วไงต่อนี่อืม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 โอ้โหมาดิล้มไรน้องฮะห้าวผิดคนแล้วแหละทำไงต่อวะ กูต้องทำไงอ๋อ อ๋อกด N นะฮะอ๋อให้เรากด N นะฮะคุณผู้ชมดูฟึบฟึบทำไมบอทมันต่อยกูไม่ได้เลยวะ เออแปลกๆกันเนี่ยทำไมมันต่อยเราไม่ได้แต่ว่าเราต้องคิวมันห้าตัวนะครับเข้าไปแล้วกด N ฟึบเป็นการทิ่ม โอ้โหเกมดีมากปีนต้นไม้ได้ไหมเนี่ย ปีนได้ด้วยป่ะเฮ้ย แต่ไม่มีระบบปีนตายนะมันแค่ปีนได้เฉยๆสวัสดีสวัสดีสวัสดีเจ้าพ่อมดอ่อนแอดูจากชื่อแล้วเจ้าก็รู้แล้วนี่เนี่ย weak เหรอ weak ไงแปลว่าอ่อนแอไงน้อง เฮ้ยนี่ขนาดเราเลเวลสองเรายังเก่งขนาดนี้เลยเนี่ยสงสัยกูกูต้องเป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนต่อไปแล้วว่ะมามาตัวท้ายแล้วเรียบร้อยตายดิเออกด N ฮึบทิมไอ้ไงทิมดังเปี้ยเลยเสร็จ quest แล้วนะครับไป กูกลับละ ลาก่อนหัวหน้ายามิครับเอา quest มาส่งครับหัวหน้ายามิ โอเค mission complete แล้วนายเก่งมากเลยนะโฮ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 เยี่ย quest ต่อไปให้เราไปสู้อีกแล้วยอดเยี่ยมมากเลยหัวหน้ายามิโอเคไปหัวหน้ายามิเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปต่อสู้กับเจ้าพวกเดิมนะครับไอ้ weak wizard อะไรสักอย่างหนึ่งนี่มา ต่อสู้นี่จนกว่าเราจะเลเวลห้ามั้งน่าจะใช่นะครับอืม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 เยี่ยมคุณเลเวลห้าแล้วโอ้โหคุณผู้ชมคือแบบเมื่อกี้พี่ไปฟาร์มมานะครับกว่ามันจะเลเวลห้าคือมันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อนานพอสมควรเว้ยตอนนี้คือเลเวลห้าแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยครับไปเอ่อไปเอากิมมัวเว้ยเออนะครับไปเอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่คือกูขี้เกียจขี่ไม้กวาดแล้วนะครับกูไปซื้อ game pass มาเว้ยราคาเจ็ดสิบห้า Robux นะครับนี่อ่าโห ขี่ไวกว่าเดิมแล้วก็ประหยัด mana แบบ ไม่กิน mana เลยเว้ยอันนี้นี่คือน่าจะ bug นะครับมันก็กินอยู่แต่ว่าอันนี้คือมัน bug เว้ยมันไม่กิน mana ดีละกูจะพาคุณผู้ชมชมเมืองอืมอ่านะฮะนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว map หมู่บ้านนี่คือน่าจะทัวร์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมืองใหญ่กันบ้าง อันนี้คือกูยังไม่ได้ไปดูเมืองใหญ่เลยนะว่าเมืองใหญ่เป็นยังไงนะครับนี่โอ้ ถือว่า very cool อยู่นะเนี่ยโอ้โหนี่คืออาณาจักรนะฮะ Clover โอ้โหอาณาจักร Clover นะครับเข้าไปในปราสาทได้ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูดิ เป็นยังไงวะกูอยากดูโอเคเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวดูดิเป็นไงโอ้นี่คือที่สุ่มกิมมัวนะฮะสำหรับเลเวลห้าเว้ยไหนลองสุ่มกิมมัวดูโอ้นี่คือระดับ common มีไฟมีลม uncommon มีน้ำกับ rare เป็นแสงนะครับอันนี้คือน่าจะมีเวทแค่นี้มั้งมีไฟมีลมมีน้ำมีอ่ะมีแสงนะฮะประมาณนี้ไหนกูสุ่มได้กูได้อะไรเนี่ย oh my god กูได้ลมระดับ uncommon เฮ้ยได้ลมถือว่าดีนะครับหรือว่ากูเป็นยูโน่นั่นเองกูได้ยังชอบเลยไหนดู spin ระดับ legendary ดิ แพงกว่าเกมอีกอ่านี่คือกิมมัวนะฮะเราได้มาแล้วไหนเปิดกิมมัวกด E โอ้โห นี่คือการเปิดกิมมัวนะฮะกด E แล้วก็มี skill ไหม skill หายไปไหนวะ skill กูหายไปไหนวะโอ้กด Z นะฮะนี่โอ้ Z นะฮะมี skill Z ไหนเอาใหม่ดิกิมมัวลมพิวโอ้เป็นดาบลมนะฮะโอ้โห ยังเท่เลยเกมแม่งอย่างดีนะยิงใส่หัวหน้าตั๊กแตนดิจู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 ว้าว กิมมัวลม จงสำแดงฤทธิ์ยิงจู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  อึ้งละซี่น้องอึ้งละซี่ไหนดูที่มันพิมพ์ว่าไงวะอ้าวมันไม่พิมพ์อะไรเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ววันนี้ไปก่อนนะครับใครอยากมาเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปไปละเจ็บคอมากเลยไปพักละ กดติดตามด้วย